การแถลงข่าวถลกหนังเทือกในวันนี้นะครับนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อเสนอให้สรส.แจ้งข้อหากบฏกับนายสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมส่วนนายจตุพรพรหมพันธ์เรียกร้องให้ศาลและอัยการดำเนินการกับม็อบประชาธิปัตย์ให้เป็นมาตรฐานเดียวกับคนเสื้อแดงครับ นายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.เรียกร้องให้อัยการสูงสุดดำเนินการกับนายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ต้องหาคดีกบฏที่เลื่อนนัดรายงานตัวต่ออัยการเพื่อส่งฟ้องศาลมาหลายครั้งรวมถึงกรณีนายสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ที่ถูกจับกุมตามพรกฉุกเฉินแต่ศาลอนุญาตให้ปล่อยตัวในวันอาทิตย์นี้ให้เป็นมาตรฐานเดียวกันกับแกนนำนปช.และคนเสื้อแดงเมื่อปี 2553 ที่ไม่ได้เลื่อนนัดหรือประกันตัวแต่อย่างใดเพื่อสร้างมาตรฐานในกระบวนการยุติธรรมไทย นายจตุพรยังระบุด้วยนะครับว่าฝ่ายอำมาตยาธิปไตยรอเวลาให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ดำเนินการกับฝ่ายประชาธิปไตยรวมถึงการที่หลายธนาคารไม่ยอมปล่อยเงินกู้ให้รัฐบาลเพื่อนำมาจ่ายให้ชาวนาตามโครงการรับจำนำข้าว ขณะเดียวกันก็สร้างภาพให้นายสุเทพกลายเป็นเทพเจ้าในหมู่คนที่ไม่รู้เท่าทันรวมทั้งฝักใฝ่เผด็จการทั้งมวลด้วย
แล้วเสร็จแล้วเครือข่ายมาตยาธิปไตยเนี่ยนะครับ ก็ต้องบิ้วให้คนเนี่ยนะครับ เกิดกระแส fever กับสุเทพเทือกสุบรรณ บรรดาหมอ บรรดาอาจารย์นักวิชาการในมหาลัย นักธุรกิจต่างออกมาชื่นชมลุงกำนันสุเทพลุงกำนันสุเทพ บางคนแก่จะตายอยู่แล้วยังเรียกสุเทพว่าลุงกำนัน มันจึงไปเข้า concept ว่านี่คือลุงกำนัน ลุงกำนันผู้ใจดี หน้าตายนะครับ เหมือนกับซันตาคลอสยังไงแต่นั้น นะครับ คือพูดง่ายๆว่าสร้างจนกระทั่งสุเทพเป็นลุงกำนัน เพราะถ้าคนไปจำสุเทพเทือกสุบรรณ ในขณะที่เป็นรองนายกฆ่าคนเสื้อแดงนั้น นะครับ นั่นมือเปื้อนเลือดปากเปื้อนเลือด นะครับ ดูแล้วความจำแบบนี้ไม่ดี ไปใช้คำว่าลุงกำนันเพราะใครไม่รู้ว่าตอนมันเป็นกำนันมันทำอะไรบ้าง
นายจตุพรย้ำว่ากลไกของระบอบอำมาตย์โดยเฉพาะองค์กรอิสระในรัฐธรรมนูญปัจจุบันล้วนแต่เป็นปฏิปักษ์กับฝ่ายประชาธิปไตยทั้งสิ้น แต่ฝ่ายประชาธิปไตยมีประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศดังนั้นรัฐบาลควรยืนหยัดในระบอบประชาธิปไตยที่อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนที่สำคัญต้องเชื่อมั่นและตอบสนองความต้องการของประชาชนที่มอบความไว้วางใจให้ นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อแกนนำนปช.เสนอให้ศูนย์รักษาความสงบเรียบร้อยหรือสรส.โดยอัยการสูงสุดกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI และเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งข้อหากบฏแก่นายสนธิญาณด้วยไม่ใช่แค่การฝ่าฝืนพรก.ฉุกเฉินที่ศาลเพิ่งอนุญาตให้ประกันหรือปล่อยตัวในวันที่ 17 กุมภาพันธ์นี้แล้ว ส่วนการที่ศาลเพิกถอนคำสั่งอายัดทรัพย์นายเสรีวงษ์มณฑาแกนนำม็อบประชาธิปัตย์นั้น DSI ควรชี้แจงต่อสรส.ให้ใช้อำนาจตามพรก.ฉุกเฉินอายัดทรัพย์นายเสรีอีกครั้ง สำหรับกรณีนายสุเทพที่ขอเลื่อนรายงานตัวนั้นหากเจ้าพนักงานอัยการไม่ให้เลื่อนก็ต้องแจ้ง DSI ให้รวบรวมหลักฐานร้องต่อศาลอาญาเพื่อขออนุมัติหมายจับนายสุเทพที่สังหารหมู่ประชาชนปี 2553 และคดีกบฏได้ทันที จึงฝากให้แกนนำและมวลชนม็อบประชาธิปัตย์อย่าเพิ่งกระหยิ่มยิ้มย่องเพราะยังมีกระบวนการทางกฎหมายที่สามารถดำเนินการได้
บรรดาแกนนำต่างๆ 17-18 คน ที่ถูกออกหมายจับด้วยกันกับนายสนธิญาณ ก็อย่าเพิ่งระริกระริกระดีกระดา พรุ่งนี้บอกว่าจัดวันวาเลนไทน์ วันเสาร์วันอาทิตย์บอกว่าจัดสตรีทโชว์ มีการโชว์มีการแสดงอยู่กลางถนน ก็อย่าเที่ยวไปเดินกรีดกรายออกมา แบบสนธิญาณก็แล้วกัน เพราะเขาจับมาขังแล้ว7 วันอย่าไปนึกว่าศาลท่านจะปล่อยทุกคน แล้วถ้าศาลท่านปล่อยอัยการDSI กับตำรวจเขาก็ไปดำเนินคดีในคดีกบฏต่อ มีสิทธิ์ติดยาว แล้วนี่เป็นความลับของทางราชการท่านอย่าไปบอกใครเจ้านะ
นายณัฐวุฒิกล่าวด้วยว่าหากธนาคารยอมให้รัฐบาลกู้เงินเพื่อมาจ่ายชาวนาตามที่คาดไว้ต้นสัปดาห์หน้าก็จะแก้ปัญหาชาวนาได้แต่หากธนาคารยังเล่นเกมการเมืองอยู่ก็เชื่อว่าประชาชนนั้นจะออกมาต่อต้านธนาคารอย่างแน่นอน พร้อมขอให้ชาวนาอย่าหลงเดินตามแนวทางของม็อบประชาธิปัตย์ที่ต้องการสุญญากาศทางการเมืองเพราะนอกจากจะทำให้การจ่ายเงินล่าช้าแล้วก็อาจนำไปสู่กลียุคได้